ไอตรงส่วนไอหน้าผากมันอะ่ะคุณผู้ชมลองคิดถ้าเป็นสีฟ้าเหมือนกันอะ่ะน่าจะสวยกว่านะครับผมอันนี้อันนี้น้องอาจจะเปียได้นะครับ สวัสดีและสวีดัดคุณผู้ชมทุกคนหนุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกะกองมาม่ไม่อยากเสงนำลรเลยหกกลัวแบบข้างห้องเขาเคาะห้องด่าะนะับโอเค วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับรายการแกะกล่องโมโมแล้วก็ผมคนเดิมนะครับแมสติเกนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับกันดมตัวที่ต้องเกิดก่อนนิดหนึ่งครับมีพี่คนหนึ่งเนะี่ยเขาเม้น์มานะครับว่าเขาอยากดูวิตอรี่ o ูน่าจะเป็นเกตเทจีนนะครับที่เอมเมนต์โอเคผมก็มีพอดีนะครับก็เลยแบบรีบต่อแล้วก็รีบเอามารีวิวให้พี่เขาชมนะครับเป็นการดม เขาเรียกแล้วนะไฮเกตตัวหนึ่งนะครับของจักรวาลหลักนะครับผมจักรวาล UC เลยอ่าจริงๆมันจะมีวิตอรี่หนึ่งกน,นะครับตัวนี้แต่ว่าไอเจ้าตัวเนี้ยวิตอรี่สองนะครับมันจะมีอีกร่างหนึ่งด้วยนะเท่าที่ผมรู้มามันจะเป็นร่างใส่เกาะน,นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละส่วนก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มรายการเนี่ยผมขออนุญาตนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดซับสไครป์ผมหน่อยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเราไม่พูดพ่ำทำเพลงละเข้า ดูคลิปกันเลยกันโอเคไปโอเคครับเราจะมาดูในส่วนของตัวกล่องก่อนนะครับกล่อง v i ต t o รี่เนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยครับเป็นหน้าแอคชั่นไอตัวเนี้ยไม่แน่ใจก็คืออะไร GP01 หรอะ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็จะมียานตรงนี้นครับในส่วนตัวเนี่ยคือไม่รู้เรื่องเลยนะไม่เคยไม่เคยดูวิตตอรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น h g Universal like อ่ะไอไม่รู้เหมือนกันนะไอจักรวาลหลักอ่ะเุมบุดกลับไปกลับมาทำไมวะโอเคอันนี้ด้านกล่องด้านยาวนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับข้างกล่องด้ายาวไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่ากล้องจะทำอย่างนี้ได้ไหมขอลองน,นะครับก็จะเป็นท่าแอคชั่น ไม่ใช่แอคชั่นสิหน้าหลังนะครับของวิตเตอรี่ทูนะครับด้านกล่องด้านสั้นเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกันสองฝั่งนะครับมัง้งเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนให้ดูแล้วกันอันนี้จ,จะเป็นท่าแอคชั่นและเออว่าเล่นอะไรยังไงได้บ้างนะครับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวข้อดีข้อ,ขอเสียกันแต่ผมเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ก็แบบมันก็กบเขาเรียกอะไรนะกบข้อดีของมันไม่ได้นะครับโอเคอ่าอันนี้ให้ดูกล่องไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นคู่มือนะครับ เกดูเล็กมากเลยนะครับไม่รู้เหมือนกัน R G ก็น่าจะประมาณนี้มั้งคู่มือมันอนะ่ะอันนี้หน้าแรกนะครับอันนี้ผมจะกลางให้ดูทีอีสองหน้าอันนี้เป็นหน้าสี่นะครับหน้าสีอ่าผมจะเรียกหน้าแรกแล้วนันั้นเนะี่ยก็จะเป็นพวกแอคชั่นต่างๆของวิตตอรี่ทูนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดนะครับแต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น,นครับใครที่อ่านออกก็เอาเลยนะผมอ่านไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นหน้าสีตัวประกอบนะครับพวกบีมพวกอะไรละใกล้เสร็จแล้วนะครับโอเคเรามาดูกันที่หน้าแรกของตัวประกอบกันเลยนะครับหน้าแรกก็จะบอกว่าไอสัญลักษณ์ต่างๆคืออะไรบ้างแผงมีแผงอะไรบ้างนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยอันนี้ไม่รู้จริงอาจจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าผมเคยไปดูช่องไหนเลยแหละเขาบอกว่าในคู่มือมันจะเป็นเนื้อเรื่องแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเขียนตรงไหนอันนี้ก็จะเป็นหน้าประกอบนะครับมีทั้งหมด4แผ่นนะครับก็ถือว่า ไม่ประกอบยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าสีของ v 2นะครับแล้วก็หน้านี้คุณผู้ชมยังไม่ได้ดูเป็นหน้าแอคชั่นครับเหมือนข้างกล่องเมื่อกี้เลยนะโอเคส่วนต่อไปเราจะมาดูเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอีก ส่วนชิ้นส่วนต่างๆนะครับของ v 2โอเคมามากเลยนะครับที่ส่วนแรกนะครับเป็นขอเริ่มที่ลำตัวก่อนแล้วกันลำตัวของ v 2นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะติดกับแบ็คแพคเลยนะครับเพราะว่าตอนประกอบในคู่มือเนี่ยมันให้ประกบกันไปเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับอาจงอได้นิดหน่อยนะครับตรงเนี้ยหมุนได้นิดหน่อยนะครับปีกขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงได้ แล้วก็ตรงคอหมุนได้นะครับโยกได้ส่วนตัวเอวจริงๆถ้าแปะตรงนี้มันจะยกเยกยกเย,ยกได้นิดหนึ่งนะะแล้วก็ตรงไหนวะเออตรงนี้เปิดออกมาได้นะครับตรงปีกสามารถเปิดออกมาได้ค่อนข้างเท่นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในเนื้อเรื่องเนะี่ยเจ้ากันน้ำตัวเนี้มันโหดประมาณไหนนะครับแต่ถ้าในเกมเนี่ยโคตรโหดนะครับบอกก่อนวีทูเนะี่ยโหดมาก เปิดโลวิ่งยิงอะไรเงี้ยอืมกดตึงโอเคส่วนต่อไปเป็นส่วนแขนนะครับสองข้างเหมือนกันนะครับแต่ลูกเล่นแขนเนี่ยค่อนข้างเยอะเรามาดูการหักงอก่อนนะครับการหักงอเนี่ยอันนี้ไม่สุดนะครับบอกก่อนเลยเนะี่ยไม่สุดนะครับอันนี้คือผมดันเต็มที่นะอืมไม่สุดแล้วก็จุดหมุนนะครับหมุนตรงต้นแขนได้ครับตรงอาร์มหมุนไม่ได้ครับแต่มือหมุนได้แล้วก็มือแถมให้มือเดียวนะครับเป็นมือสีเดียวแบบนี้เลย เออผมไม่ได้แบบกวนตีนนะแบบว่าเอาสีดำมาทาหรืออะไรเนงะี้ยมันเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ขยับได้นะครับตรงเหมือนกระบะแถวบ่าขยับได้นะครับบ่าขยับได้ปะกะติตามสไตล์ HG นะครับแล้วก็ไอตัวตรงนี้นะครับเขาเรียกอะไรมือมันสามารถยืดออกมาอย่างนี้ได้นะมันถ้ติดเจ๋งดีครับไม่เคยเห็น <laughs> มันก็รู้สึกข้อต่อเนี่ยมันกบไอเรื่อง หมุนตรงนี้ไม่ได้สุดนะครับพับไม่ได้สุดถือว่าเจ๋งอยู่แล้วก็มีลูกเล่นเพิ่มนะครับคือตรงนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้นะครับแล้วก็แกะออกหลังจากนั้นเราก็เอาบีมใส่แล้วก็ประกบนะครับเดี๋ยวทําให้ดูเลยถ้ากล้องไม่โฟกัสเนี่ยผมขอโทษด้วยนะอันนี้พยายามโฟกัสมันสุดๆละ้ะเออแต่มันได้แค่นี้จริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะฮะช่วงนี้อแล้วเราก็ประกบไปจะเป็นประมาณนี้ครับสําหรับในตัวของบีมนะครับ แมแมวแบบว่าถามว่าอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมนะครับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นะครับหลวมมันหลวมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับบีมที่ติดกับโลนะครับแป๊บนึงผมก็สุ่มๆใส่เหมือนกันโอเคแขนสองข้างเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกขาสองข้างก็เหมือนกันนะครับเรามาดูกันเลยว่ามันทําอะไรได้มั่งนะครับขาเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยที่ผมชอบ HG ตัวนี้ครับอ่าเรามาดูก่อนอันเนี้ยหมุนได้นะครับต้นขาหมุนได้อ่าพับงอนะครับพับงอสุดเลยนะดูคุณผู้ชมอุ้ย ายแล้วมันหลุดจากอันนี้นะครับแต่จริงๆมันก็งอได้สุดนะครับประกอบไปเหมือนเดิมก่อนอโอเคประกอบง่ายครับพับงอได้สุดนะครับคุณผู้ชมโคตรเจ๋งแล้วก็ตรงนี้นะครับขาจริงๆอะมันหมุนได้นะครับแต่ว่ามันติดกระบะกระบะตรงข้อเท้ามันนะข้อเท้ากระบะข้อเท้า,ข,ทาขยับได้นะครับข้างหน้าก็ขยับได้นะครับ แต่กระบะข้างหลังขยับไม่ได้นะครับขยับทีมก็ไปทั้งยวงแบบนี้ฮะเฮ้ยหยุดโฟกัสไปไหนครัวมันเป็นมุมกล้องใหม่นะมุมห้องใหม่ผมก็เลยไม่ค่อยชินนะครับแต่ว่าที่ผมบอกว่ามันเจ๋งเนี่ยคือข้อเท้ามันเนี่ยพับได้นะครับเหมือนอาอ่จีะเออพวกอาจีที่มันพับได้เออแต่มันเป็น HG ไงแตบบ่บบกระบะของ HG ดจค่อนข้างเจ๋งนะผมชอบมากอันนี้เพิ่งเคยเจอจาก v 2นี่แหละก็เลยแบบเออค่อนข้างว้าวเลย ตัวผมแล้วก็กระบะหน้านะครับขยับแบบทีเดียวไปเลยครับแต่จริงๆเคยมีคนบอกผมว่าให้เอาอันไหนสับได้นะครับแต่ผมจะรีวิวในแบบที่เราได้มาจากกล่องเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมจะไปโมเพิ่มอะไรนี่ก็แล้วแต่นะครับตัวกระบะข้างนะครับขยับได้เหมือนกันนะครับหมุนตรงนี้ได้นิดหน่อยกระบะหลังขยับไม่ได้นะครับคือติดแน่นไปเลยนะครับแล้วก็อีตัวตรงนี้โยกได้นิดหนึ่งนะ แล้วก็มีรูไว้ใส่แอคชั่นเบสตรงนี้นะครับโอเคหัวต่อไปอหัวเจ้าวีทูนี่ก็ดูแบบกันดั้มจริงๆเลยนะคำว่าคำว่ากันดั้มคือคงความคลาสสิกไว้นะครับแล้วก็สวยมากสมเป็นวีทูมีตัวีสองอันนะอน่ารักมากน่ารักมากแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นยานวีทูนี่ไปเร็วหน่อยนะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะเนื่องจากเป็น RG ด้วยมั้งเอ้ เฮจีอะไรวะเนี่ยรีวิวอาจีจนเบอร์แล้วเอาเฮจี G มาขั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบีมไรเฟิลมีสองลำกล้องนะร s <S จริงๆอะ่ะถ้าตามในเนี่ยเห็นไหมผู้ชมมันให้แปะสติกเกอร์สองอันนะครับตรงนี้ถอดได้เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าวิตตอรี่นะครับแล้วก็ที่ใส่บีมเซเบอร์นะครับมันจะเป็นแบบแปลกๆหน่อยนะครับเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบ แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นลองๆต่อนะครับมันไม่ใช่แบบเป็นรูเสียบลงไปปกติครับมีสองอันนะครับมีสองแบบแบบบานแบบพัดอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออผมเล่นเกมก็ไม่ค่อยเจอนะไอ้แบบบีมยาวแบบเนี้ยเพราะมันทําอะไรได้บ้างอแล้วก็นี่บีมเซเบอร์ปกตินะครับฟันหน้าแค่นี้แหละแล้วก็จะมีบีมชิลนะครับแถมมาให้ โคตรเจ๋งนะมีบีมชิลนยกันดั้มที่มีบีมชิลนยก็ยจะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปประกบกันเลยนะครับผมนะสามสอง โอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้า V2 นะครับมองกล้องหน่อยลูกเจ้า V2 นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Victory 2นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะยืนได้ปกตินะครับแข็งแรงเดี๋ยวเราหากันดั้มที่สเกลผมมองว่าสเกลปกตินะครับไปยืนเทียบกัน โอเคผมไปหยิบได้เจ้าสไต์ฟิด์มอา Amazing ครับ Amazing สไตล์ฟิลด์ดัมอยืนรู้สึกตัวน่าจะเท่ากันดัม F1 นะครับผมว่าอยู่ตอนต่อมันดูแปลกๆนะเออคือน่าจะเป็นกันดัมสเกลเล็กลงน่าจะแบบอันเดียวกันเลย <laughs> ผมว่าน่าจะเ,เนื้อเรื่องเดียวกันเลยแหละแต่ F1 ผมแม่งไปไหนไม่รู้นะครับ mm hmm. ก็เลยเอาสไตล์ฟิลดอมมันหยิบง่ายไงเอามา เอาเรียกอะไรนะมาเทียบเออวับหนึ่งนะเอานิวมาเทียบให้ดูด้วยสามสกเกลเลยโอเคแล้วนี่ก็คือนิวกันโอเคครับนี่ก็คือดิวกันดั้มวันหนึ่งขาตั้งโทรศัพท์แม่งนี่สามสกเกลจริงจริงมันหนึ่งต่อหนึ่งทั้งสามตัวเลยนะแต่อ้นิวนี่มันตัวเบลเลอร์เลยเอองงเหมือน <c oughs> <c oughs> ชอบมันนิว ตัวใหญ่เกินเออแต่ผมจริงๆก็เกียดมากนะตอนไปซื้อคิดอะไรอยู่ตัวกล่องเบลเลอร์เลยยังจะเอามาโอเคเราเข้าเรื่องเอาลครับในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของคะแนนเจ้ากันดั้มวิกเตอรี่2นะครับผมเริ่มกันที่สีกันพาก่อนเลยนะครับสีกันพาเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ากันดั้มเนี่ยสำหรับผมนะ เออมันส่วนตัวผมจริงๆเวยผมเป็นคนชอบสีแดงมากกว่านะครับแล้วเจ้ากันนัําตัวนี้ยสีแดงก็ช่างน้อยมากเลยนะมีอยู่แค่2จุดเองครับคือข้อศอกนะครับส่วนนี้กับขานะครับแล้วก็ปากอ่ะสามสามสามจุดมันดูแบบน้อยไปหน่อยนะครับให้น้อยไปหน่อยถ้าตรงนี้หรือตรงไหนมันเป็นสีแดงเนี่ยมันอาจจะสวยกว่านี้นะครับผมมองว่าในการแต่งเติมสีเนี่ยเจ้าวีดูควรทําดีกว่านี้นะครับแล้วก็ไอ้ตรงส่วนไอ้หน้าผากมันอะ คุณผู้ชมลองคิดถ้าเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะ่ะน่าจะสวยกว่านะครับผมอันนี้ในส่วนเนี้ยเราสามารถไปทําสีเพิ่มได้นะครับถ้าจะทําแต่ผมพูดถึงงานต่อดิบนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยสีเนะี่ยผมขอตินิดหนึ่งนะครับก็เลยให้ไปแค่9คะแนนนะครับส่วนต่อไปลายเส้นนะครับลายเส้นของเจ้ากันน้ำตัวนี้นะครับมีค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรก็เยอะนะครับ มันแบบเปิดยังไงสําหรับ HG ด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรนะดีไซน์ของการดั้มมันอะ่ะผมมองว่ามันถ้ามันเติมลายเส้นตรงพวกบ่ามันอ,อาจจะดีกว่านี้นะครับหรือว่าตรงเนี้ยมันสามารถเติมได้อีกนะครับแต่สําหรับคนที่เป็นสาย modify หรืองานแบบแต่งเติมกันดั้มอยู่แล้วอเออเขาไม่ได้ซีเรียสหรอกครับแต่สําหรับคนที่เนี่ยอย่างผมต่อดิบผมคิดจะต่อดิบแล้วไปตั้งตู้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อาจจะ นะนิดนึงขอขอขอนิดนึงเอะให้ไป9คะแนนเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของอา v าวี2ครับแต่ส่วนของดีไซน์เนี่ยเรื่องการดีไซน์เนี่ยผมไม่ติดใจอะไรเลยนะครับผมมองว่ามันสวยแล้วนะครับสวย <c oughs> เรียกว่าอะไรแบบ V1 เนี่ยสวยแล้วนะครับ v 2ออกมา V2 อ,อาเนี่ยออกมาเนี่ย ค่อนข้างทำได้ดีนะครับไม่รู้วะติอะไรเลยนะครับมันเป็นแบบดีไซน์ที่โยกมาจากรีหนึ่งนะอดปใช้ได้ดีมากเลยนะครับก็เลยให้ไปสึบคะแนนครับสำหรับเรื่องของดีไซน์นะครับผมโอเคในโหมดต่อไปนะครับความแข็งแรงนะครับอย่างที่เห็นยืนได้นะครับให้ยานขึ้นไปก็ยังได้นะครับจะเรียกว่า HG เนี่ยถ้าตัวไหนจะเปียกมีค่อนข้างยากนะครับยกเว้นแต่ถ้าเราแบบ ทิ้งไว้เป็นปี2ปีเนี่ยอันนี้น้องอาจจะเปี้ยได้นะครับโอเคส่วนความแข็งแรงเนี่ยผมก็ให้ไป1ิคะแนนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับคะแนนจุดขยับนะครับมันก็จะมีติเพียนกันบ้างนะครับเพราะว่าแขนงองไม่สุดแค่นี้เลยแต่ว่าถ้าเรื่องไหลขยับจุดขยับต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างให้เยอะ,ะครับจะพูดว่าไงดีอันนี้มันส่วนตัวผมเลยจริงๆนะผมก็ขออนุญาตให้สิทธิ์นะครับ ถึงแม้มันจะมีเรื่องแบบข้อพับแขนเนี่ยมันงองไม่สุดบ้างก็เถอะแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันทดแทนด้วยจุดอื่นๆได้ดีนะครับแบบว้าวอ่ะอย่างที่ผมบอกไอ้ตรงเท้าเนี่ยมันพับได้อะไรได้อย่างงี้นะครับมันก็ทําให้ผมแบบไอ้เฮตจีมันมีตัวที่ทาแบบนี้ด้วยเหรออะไรแบบนี้นะครับเออจริงๆมันอาจจะมีแอรเรียวนะครับแต่แอรเรียวมันหมุนเท้าไม่ได้ไนงะแต่ตัวนี้มันหมุนเท้าได้นะครับเออเพราะฉะนั้นมันเลยดูแบบว่าไม่สมควรได้สิทธิ์จริงๆว่ะจุดขยับเนี่ย ผมก็เลยให้ไปส0คะแนนนะครับตอนนี้รวมคะแนนเสร็จแล้วที่พูดเดี๋ยเถ่วงเวลาครับรวมคะแนนเสร็จแล้วนะครับเป็น4 8คะแนนนะครับสำหรับเจ้าพันดัมวีทูสุดที่น้น้องหน่อยโอเคนะครับสำหรับการให้คะแนนเนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดซับสไครป์ผมหน่อยนะครับแล้วก็มีเขาจะเรียกว่าอะไรดีเรื่องอะไร ก็ตามครับแบบว่าพี่ขอตัวนี้อะไรแบบนี้นะครับขอตัวนี้หน่อยครับเอ้ยน้องพี่อยากดูตรงนี้ตรงนี้ทําอะไรยังไงเนี่ยก็เมนมาได้นะครับอันไหนที่ผมรู้เนี่ยผมจะไล่ตอบนะครับอันไหนไม่รู้ผมก็ไม่กล้าให้มั่วๆไปนะครับโอเคสําหรับวันนี้ก็ขอขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับจะพูด่ะไรดีบาย You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna...